สำหรับกิจกรรมเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพประธานรอง และผู้นำชุมชนเข้าร่วมพิธีอัญเชิญผ้าไตร ส่วนท่านประธานผ้าป่าในครั้งนี้ ได้แก่กัลยาณมิตรชัชวาลทศรัตน์ และกัลยาณมิตรเครือวันงอนสวรรค์ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดพิธีทอดผ้าป่าในวันนี้ เพื่อทำนุบำรุงวัดและโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์ โดยได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระสมุมานะปัญญาพโล เจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ ได้น้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนกัลยาณมิตรชัชวาลทศรัตน์ท่านประธานพระป่า ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมใจปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย ต่อด้วยท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และนำกล่าวถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านประธานผ้าป่าพร้อมด้วยคณะประธานรอง ได้น้อมนำพานผ้าไตรถวายแด่คณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นพระสมุมานะปัญญาพโล เจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์ได้จุดเครื่องทองน้อย ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อบำเพ็ญกุศลอุทิศถวาย พระเดชพระคุณพระพรหมโมลี อดีตเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี และอดีตเจ้าอาวาสทุกรูป ทั้งนี้คณะเจ้าภาพได้ทอดผ้าบางสุกุล ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบางสุกุล ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมกันนี้ท่านประธานพระป่ารวมถึงประธานรอง ก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ตามด้วยท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ที่ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้ ในการนี้พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี พร้อมด้วยคณะสงฆ์และผู้มีบุญ ก็ได้น้อมนำมาลัยดอกมะลิสักการะแด่อดีตเจ้าอาวาสวัดกลางธนรินทร์เพื่อน้อมรำลึกถึงท่าน และในช่วงท้ายของวันนี้ท่านเจ้าภาพผู้ใจดี ก็ได้มอบทุนการศึกษาและเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่นักเรียนอีกด้วยครับ
วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มาร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ วัดกลางธนรินทร์ ตำบลบ้านแป้ง จังหวัดสิงห์บุรี นะฮะ คือวันนี้ทางวัด เนื่องจากครบรอบ วันมรณภาพของ ท่านเจ้าคุณพระ พรหมโมลี อดีตเจ้าอาวาสวัด นะครับ ก็เลยมีการทำบุญถวายผ้าป่า และก็ให้ ทุนกับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดกลางนี้ด้วยนะครับ ภาคภูมิใจมากที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดองค์ปัจจุบัน ท่านพระธรรมวชิระกวี ได้เมตตา มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ท่านมีความเมตตามากนะฮะ ได้ ให้พร แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นโอกาสครั้งแรกในชีวิตที่ได้เดินทาง มาวัด ที่บ้านเกิดของโยมมารดาหลวงพ่อธรรมชโย นะฮะ
ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกปลื้มนะครับปลื้มใจอย่างมากนะครับ ที่กัลยาณมิตรนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่มาเป็นเจ้าภาพในการทอดผ้าป่านะครับ เพื่อนะครับบำรุงวัดและก็บำรุงโรงเรียนนะครับ ซึ่ง พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์มานะสมุมานะปัญญาพโลเจ้าวาดวัดกลางธนรินทร์นะครับ ท่านก็มีความเมตตาโรงเรียนนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ท่าน ก็ดูแลนะครับในส่วนของโรงเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนลูกๆนักเรียนของเรานะครับ วันนี้นะครับทางท่านเจ้าภาพกัลยาณมิตรนะครับ ก็ได้มอบนะครับมอบทุนนะครับ แล้วก็มีเป็นสิ่งของ นะครับ เพื่อให้นักเรียนนะครับ ซึ่งความรู้สึกของผมนะครับที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์เนี่ย ก็รู้สึกปลาบปลื้มนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจนะครับที่ท่านกัลยาณมิตรนะครับ มีความเมตตานะครับ นักเรียนลูกๆของเรา การทอดผ้าป่าในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำปัจจัยนะครับนำเงินไปไปจ้างคุณครูนะครับ เนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ มีคุณครูไม่ครบชั้นนะครับ ในนามของโรงเรียนวัดกลางธนรินทร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับ นอกจากคำขอบคุณของคุณครูนะครับ แล้วก็เด็กๆทุกคนขอบคุณครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมบุญนิวครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามรับชมบุญนิวได้ทุกช่องทางครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารแวดวงพระพุทธศาสนาจากทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญนิวครับ